ก็ดีใจแทนพี่เจด้ามากครับ เพราะว่าจริง ๆ รู้จักกับพี่เจด้ามา ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาเข้าวงการ คือ เป็นหนึ่งใน พี่เจด้าเป็นแดนเซอร์คนแรกผมอะ
เออ
ตอนเพลงปากไม่ตรงกับใจฉันโกหกเธออะพี่เจด้าคืออยู่ใน เอ็ม วี อะพี่เจด้าคือคนแรกแล้วก็ เห็นการเติบโตของพี่เจด้ามาตลอดครับ แล้วก็ไม่แปลกใจที่วันเนี้ย พี่เจด้ามาถึงจุดนี้ เพราะว่าที่ผมรู้จักพี่เจด้าคือ เขาเป็นผู้หญิงที่เก่ง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เอาจริงกับทุกเรื่องจนวันเนี้ย มันเป็นผลลัพธ์ของความพยายามและความตั้งใจของเขาจริง ๆ แล้วเราก็ผมเดินเข้ามาในงานผมแบบ อันแรกคือตกใจว่าโอ้ my god เพราะเขาไม่ได้บอกผมเลยเขาไม่บอกว่าชินมีงานอยากให้ชินมาร่วมนะ
เอาแปลว่าก่อนหน้านี้ไม่ไม่กัน
มาแสดงความยินดี แบบมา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 หาพี่มาแบบมาร่วมงานเราก็โอเคพี่โอเคได้ครับ เราก็มาด้วยความที่แบบยังไงก็มาอยู่แล้ว
อ่า
พอเดินเข้ามาคือแบบ
งานใหญ่
อะไรวะเนี่ย
เออ
เรายิ่งเห็นพี่เจด้ายืนอยู่บนเวทีแล้วเรารู้สึกภูมิใจแบบ ภูมิใจมากแล้วก็ดีใจกับเขามากๆครับ แล้วก็ไม่มีใครคู่ควรไปกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้เท่ากับพี่เจด้าแล้ว เพราะว่า นี่คือผลของ hard work ของเขาจริง ๆ ครับ
อย่างก่อนหน้านี้มีการมาปรึกษาพี่ชินนะคะว่าแบบ
ผมต้องปรึกษาเขาสิครับ นี่คือคนที่ ทำได้ทุกอย่างแล้วจริง ๆ แล้วก็ เห็นตั้งแต่วันที่เขา เป็นแดนเซอร์ จนออกมาเปิด Harlem Shake
ค่ะ
จน กลับเข้าไปอยู่ที่ จี เอ็ม เอ็ม จนวันนี้เป็น BLKGEM รู้เลยว่า มีอะไรที่ยิ่งใหญ่และเติบโตอีกเยอะมากมายที่จะเกิดขึ้นจากผู้หญิงคนนี้
อ่าอย่างพี่ชินเองเรามองวงการเพลงบ้านเรายังไงบ้างคะ
เหมือนที่พี่ฟ้าใหม่พูดบนเวทีเลยครับ มันคือยุคของ วงการเพลงที่กำลังกลับมาเฟื่องฟูอีกรอบ แล้วผมเองในฐานะที่เราได้กลับมา อยู่เบื้องหลังด้วย เราก็รู้สึกดีใจแล้วผมก็พูดอยู่เสมอว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่สนุกมากๆในการที่เรา เข้ามาทำอะไรในวงการเพลง แล้วก็ น่าจะเติบโตไปด้วยกันในระดับประเทศนะครับ แล้วเรารู้สึกว่านี่เป็นอีกหนึ่ง โปรเจกต์ที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ของ T-Pop บ้านเราให้ออกไปสู่นอกได้ได้ดีขึ้นด้วยครับ ใช่ใช่ใช่ก็ ดีใจและภูมิใจแล้วก็ แบบรู้สึกว่า นี่เป็น บุคคลที่ถูกต้องเลยในการที่จะช่วย สร้างบุคลากร ในวิชาชีพของวงการบันเทิงในทุกด้านครับ
โอเคเนี่ยในส่วนของพี่ชินบ้างเห็นทราบว่าแบบว่ามี
ครับ
plan เรื่องเรื่องแต่งงาน
ใครบอกบ้าไม่มีอะไรหรอกนี่อะไรมั่ว
เอามี <laughs>
มั่ว เอามาจากไหน
เออ
จริงๆนะที่ทั้งหมดที่พูดไปเมื่อกี้พิธีเนาะ
พิธีพิธี
พิธีแหละ ครั้งหน้าถามเรื่องนี้ไปเลย
เออ
เออพิธี
หวานเก้าปี
ครับ
ก็เห็นว่า
ก็เข้าปีที่สิบครับ
ค่ะ
ก็ สิ่งที่ที่ตอนนี้เรากำลังโฟกัสมากๆเลยคือบ้านครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเข้าไปแบบ เริ่มรื้อถอนเริ่มแบบทำบ้านแบบจริงจังแล้ว
ค่ะ
ก็เพิ่งเริ่มไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ ก็ก็เลยแบบ ตอนนี้ก็คือแบบกำลังตื่นเต้นกับแบบ เฮ้ยเดี๋ยวจะทำตรงนี้เดี๋ยวจะทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่ามีการถกเถียงกันว่าอยากได้แบบนี้สไตล์แบบนี้
เถียงจบแล้วครับเถียงจบไปแล้วฮะตอนนี้คือทำอย่างเดียวแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
หาเงินอย่างเดียวครับ ตอนนี้หน้าที่ของทั้งคู่คือหาเงินเพื่อทำวันนี้ให้เสร็จสิ้นภายในปีนี้ครับ ก็ ก็เดี๋ยวคงได้เห็นกันครับ เดี๋ยวคงได้เห็น
เรือนหอหรือเปล่า
มันก็คือ บ้านที่เราจะสร้างครอบครัวด้วยกันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเรือนหอหรือเรียกว่าอะไร แต่สำหรับผมมันคือ มันคือ home ครับ home ที่เราจะ สร้างครอบครัวสร้างอนาคตด้วยกัน ก็ถ้าภาษาไทยก็คงเรียกว่าเรือนหอแหละมั้งครับ แต่ว่าสำหรับผมผมมองว่ามัน ไม่ได้ถูกซื้อมาเพื่อ งานแต่ง หรือการแต่งงาน แต่มันถูกซื้อมา เพื่อที่เราจะสร้าง อนาคตที่เราวางไว้ด้วยกันนะครับ
แล้วอย่างนี้
เป็นอย่างนั้นมากกว่า
เราจะต้องรอให้บ้านเสร็จนะคะถึงจะแบบว่ามีจัดงานแต่ง
ไม่รู้
ก็ก็
ไม่รู้
ลองดูไปก่อน
คุณ อันเนี้ยกล้องอ่ะคือสื่อ
ค่ะ
ผมพูดอะไรอ่ะ เขาก็เห็นปะ
ก็
ถ้าผมอยากเซอร์ไพรส์นี่เป็นที่สุดท้ายที่ผมจะพูด
อ่า
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าผมพูดตรงนี้ รู้ทั้งโลกฮะเพราะฉะนั้นถูกไหมพี่
เออ
ถ้าผมจะเซอร์ไพรส์ผมจะมาพูดตรงนี้ทำไมถูกไหมฮะ ครับ
แต่ว่ามันมีภาพไปอย่างที่ชินข่าวว่าแบบ
ผมเห็นภาพตั้งแต่สองสามปีที่แล้วแล้วครับ ผมไม่ใช่เพิ่งมาคิดปีนี้ครับ
ค่ะ
ผมคิดไว้อยู่แล้วครับ แต่ว่า สำหรับผมและลี่ชีวิตหลังแต่งคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ถามว่าแน่นอน มีไหม of course ครับ เพราะว่ามันคือ เพื่อเราทั้งคู่เพื่อครอบครัวเพื่อให้เกียรติ ลี่ให้เกียรติครอบครัวลี่คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับเดี๋ยวก็เห็นเอง
แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มีการเร่งรีบเราใช่ไหม
คนที่สะกิดอ่ะไม่ใช่ผู้ใหญ่
<laughs>
คนที่สะกิดนะครับ
ค่ะ
ก็คือคนที่คุณเห็นในสื่อที่บอกว่า นิ้วว่างเนาะนิ้วว่าง
อา
นั่นแหละครับ คนที่เอฟ
<laughs> ค่ะ
สีขาวเสื้อชุดเสื้อสีขาวทุกวัน
คือคนสะกิด
คนนั้นแหละครับสะกิดไม่ใช่ที่บ้านครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าเขาเข้าใจครับ เพราะว่าเขารู้ว่า เราทำอะไรบ้าง
อา
คือชีวิตทุกวันนี้เราเห็นกันอยู่แล้วว่า ต่างคนต่างยุ่งทำอะไรบ้าง ผมก็ เขารู้อยู่แล้วแหละครับว่าทุกวันนี้ที่ผมทำทุก ๆ อย่างเพื่ออะไร
อืม
เขารู้อยู่แล้วครับ ก็ ไม่เอาสิ
<chuckles>
อย่าถามเยอะสิ เดี๋ยวหลุด
อ๋อ อาอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า mood ภาพในงานทั้งหมดก็คือต้องตามใจพี่ลี่ด้วยไหมคะว่าให้เขาเป็นคนแบบคิดออกแบบเอง
คือประเด็นคือเราคุยกันเรื่อง พวกนี้ตลอดเวลาอยู่แล้ว หมายถึงว่า เห็นภาพงานแต่งแบบไหน อยากเชิญใครมาบ้าง อยากจัดแบบไหนแบบเล็กแบบใหญ่แบบ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ เราคุยกันไว้นานมากแล้วครับ แล้วก็ ท้ายสุดแล้ว ผมแทบจะตามใจลี่เกือบทุกๆเรื่องอยู่แล้ว แต่ว่า แค่บางสิ่งบางอย่างที่จะแบบเธอไม่ได้นะ เพราะอะไร เราคุยกันด้วยเหตุเหตุและผลแต่ว่า เขาอยากได้แบบไหนผมก็ จะพยายามทำให้ให้ได้ครับอยู่แล้ว ในทุกๆเรื่องนะ
แต่แต่อย่างบางคนคือคู่คู่รักบางคนเขาบอกว่าถ้ามีภาพแต่งงานขึ้นมาแล้วภาพของลูกก็จะมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อยากมีทั้งคู่อยู่แล้วครับ
อา
เพราะฉะนั้นเรา เราอย่างที่ผมบอกครับการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
แล้วผมกับลี่สื่อสารกันในทุก ๆ เรื่องอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น ปล่อยเป็นธรรมชาติครับ อะไรที่จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติให้มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วเราไม่อยากไปเร่ง ไม่อยากไปสร้าง ไม่อยาก create อะไรขึ้นมา เพราะความต้องการของเราทั้งคู่ เราอยากให้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะ อยากให้เกิดมากกว่า
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.